สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะพามาดู hino ซีรีส์เจ็ดร้อย นะคะ เป็น สิบ ล้อลากคัสซีและ สิบสอง ล้อลากคัสซีเนาะด้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีหลาย option ให้เลือกเลยในตัว สิบสอง ล้อเนี่ยมีทั้งเกียร์ธรรมดา แล้วก็เกียร์ แซด เอฟ และสเปคเนี่ยเครื่องก็จะเป็น อี สิบสาม ซี และ พี สิบเอ็ด ซี นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมรถพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่คันแรกก่อนเลยดีกว่านะคะ คันนี้นะคะ สิบสอง ล้อลากคัสซีคันนี้นะคะ เป็นโฉมประเทศอังกฤษนะคะ นำเข้าจากประเทศอังกฤษเลยนะคะ มาไกลจริงๆเลยนะคะ คันนี้ คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง อี สิบสาม ซี นะคะ คันนี้สองเพลานะคะ คัสซียังกิ๊บๆเลยนะคะ เราทำให้เรียบร้อยนะคะ ทำสี ทำสีหัวอะไรอย่างนี้ บิวให้พร้อมใช้งานเนาะ พร้อมต่อกระบะเลยนะคะ คันนี้
We are apart, I will keep you in my heart, and I wouldn't change a thing, even if I were the king.
มาต่อกันที่ภายในดีกว่านะคะ ภายในเนี่ยเราก็เก็บทำความสะอาดให้นะคะ เบาะที่ขาดเราก็หุ้มให้ใหม่เนาะ เราก็เช็คระบบแอร์ ระบบไฟทุกอย่างให้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นหัวเกียร์ แซด เอฟ สิบหก เกียร์นะคะ เป็นเกียร์มีเกียร์ shift เนาะ มันเป็น แปด เกียร์ low และ แปด เกียร์ high นะคะ
Until I saw it in your eyes. Even when we are apart, I will keep you in my heart. I will hold the world at
สิบสอง ล้ออีก option หนึ่งนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง พี สิบเอ็ด ซี นะคะ เป็นหนึ่งเพลานะคะ คันนี้ สิบสอง ล้อหนึ่งเพลาเนาะ เป็นเครื่อง พี สิบเอ็ด ซี นะคะ ตัวคัสซีเนี่ยเราทำสีให้เรียบร้อยแล้ว แล้วหัวเราก็บิวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถถ้าถูกใจสามารถนำไปต่อกระบะอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ ก็คือพร้อมใช้งานเลย พร้อมต่อกระบะ ถ้าจะให้เราต่อกระบะนะคะ เราขอเวลา สามสิบถึงสี่สิบห้า วันในการเก็บงานนะคะ พร้อมรับเลย ถ้าสมมุติไม่มีคิวอาจจะเสร็จก่อนนะคะ แต่ถ้ามีคิวอาจจะต้องรอนิดนึง เพราะช่วงนี้คิวค่อนข้างแน่นนะคะ ตัวหัวเกียร์เนี่ยจะเป็น เจ็ด เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้เครื่อง พี สิบเอ็ด ซี คันนี้นะคะ คันนี้นะคะ เราหุ้มเบาะให้ใหม่เรียบร้อยแล้วเนาะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเนาะ วิทยุเทป ซี ดี ทุกอย่างพร้อมใช้งานเช่นเดียวกับทุกๆคันนะคะ ระบบแอร์ระบ ไฟไม่ต้องห่วงนะคะ ขับออกไปไฟแอร์ติดแน่นอนใช้ได้แน่นอนนะคะสำหรับ สิบสอง ล้อคันนี้นะ ส่วนคันนี้นะคะเป็น สิบ ล้อนะคะ สิบ ล้อลากคัสซีเนาะเพิ่งมาใหม่ๆเลยคันนี้นะคะ หัวถึงท้ายเนี่ยยาว สิบเอ็ด เมตรกว่าเลยนะ เป็นช่วงยาวมากๆเลย คันนี้นะคะคัสซีเดิมๆมาจากญี่ปุ่นเลยยังไม่ได้ทำเลยนะคะ คันนี้เนาะ คัสซีเดิมๆจากญี่ปุ่นนะคะ คันนี้เป็นสองเพลาแท้นะคะ คัสซีหัวถึงท้ายยาวอยู่ประมาณ สิบเอ็ด เมตรห้าสิบนะคะ ประมาณนี้นะ ถ้าลูกค้าต้องการซื้อแบบตามสภาพแล้วอยากจะไปทำเองเราก็ขายนะ หรืออยากจะให้เราบิ้วทำสีหัวทำสีคัสซีพร้อมต่อกระบะใหม่ เราก็ทำให้ได้นะคะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดาเจ็ดเกียร์นะคะ ตามสเปคญี่ปุ่นเนาะ เกียร์ธรรมดาเจ็ดเกียร์นะคะ อันนี้ยังไม่ได้บิ้วยังไม่ได้ทำอะไรทำความสะอาดอะไรเลยนะคะ มันมาเดิมๆเลยเนาะ
I've never known a brighter sunset,
สำหรับ
but every day I see it rise. I never thought it could be better
สำหรับคนที่สนใจ สิบสอง ล้อแท่นเตี้ยนะคะ
till I saw it.
ชอบแบบรถเตี้ยๆไม่ชอบรถสูงมากนะคะ ก็แนะนำคันนี้เลยค่ะ คันนี้จะเป็นขอบ สิบเก้าจุดห้า นะคะ เป็นขอบยางเล็กเนาะ ก็คือรถคันนี้นะคะ เราต่อกระบะพร้อมสะพานไฮดรอลิกให้พร้อมใช้งานแล้ว ลูกค้าสามารถนำไปขึ้นรถขุด รถแมคโคร รถโฟล์คลิฟต์อะไรที่แบบเล็กๆได้เลยสบายๆนะคะ หรือลูกค้าอยากจะแบบไปขึ้นรถยนต์อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ คันนี้นะคะ คันนี้เราบิ้วใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้จดทะเบียนใหม่เช่นเดียวกันนะคะ ปี หกสองหกสาม เนาะ อันนี้ยังสภาพกริบๆอยู่เลย คันนี้เป็นเครื่อง อี สิบสาม ซี นะคะ อี สิบสาม ซี นะคะ จาก สิบสอง ล้อแท่นเตี้ยเนี่ยจะเป็นแท่นถุงลมนะคะ ถ้าเปลี่ยนเป็นแหนบเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง แต่ว่า ถุงลมก็ใช้ได้ เพราะว่าสเปคที่ญี่ปุ่นออกแบบมาเนี่ย ถุงลมก็ดีอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นแหนบหรอก เพราะไม่อย่างนั้น ญี่ปุ่นไม่ทำถุงลมออกมาหรอกค่ะ คันนี้นะคะ ภายในเนี่ยเก็บงานให้กิ๊บๆแล้วนะคะ คันนี้เป็นเจ็ดเกียร์ธรรมดาเนาะ เดี๋ยวเราจะเช็คระบบแอร์ระบบไฟให้นะคะสำหรับคันนี้เนาะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับนะคะ แต่ว่ากิ๊บกิ๊บจริงๆค่ะสำหรับคันนี้ พร้อมใช้งานเลย ลูกค้าคนไหนเนี่ยไม่ชอบรถสูง
I've never known love so steady,
อยากได้รถเตี้ย หน้างานเหมาะกับรถเตี้ยมากกว่าก็แนะนำให้เลือกคันนี้นะคะ
even
เป็นสองเพลานะ เป็นซีรีส์เจ็ดสองเพลานะคะ
together like an ocean, Every low and every high. And I would have you any way, dear, any way your heart could bear. Even if you had to leave me, I'd always be waiting here. Even when we are apart, I will keep you in my heart. And I wouldn't change a thing, even if I were the king.
เป็นยังไงกันบ้างคะกับ สิบสอง ล้อและ สิบ ล้อที่พาไปชม ชอบรถคันไหนกันบ้างคะ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมแวะเข้ามาดูที่ KD Chonburi ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรายละเอียดด้านล่างนี้เนาะว่าอยู่ตรงไหนนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
I've never known a brighter sunset, but every day I see it rise. I never thought it could be better until I saw it in your eyes. Even when we are apart, I will keep you in my heart. I will hold the world at bay.